สวัสดีครับมาพบกับพ่อใหญ่ทองคูณอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้พาพ่อใหญ่มา ที่วังทะลุนะครับ วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ วันวาเลนไทน์นะครับ ก็ พาพ่อใหญ่มาหาคู่ที่วังทะลุนะครับ ก็ เราคอยติดตามดูว่าพ่อใหญ่จะได้คู่หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็อาการ ของการตกมันก็เริ่มไหลน้อยลงนะครับ แต่ก็ยังไม่หายดีสนิทนะครับ ก็ยังถือว่ายังตกอยู่นะครับ แต่ก็ยังเชื่อฟังควานนะครับ ก็ยังขี่มาได้ จากที่อยู่นะครับ มาถึงวังทะลุก็ประมาณ 3 กิโลถึง 4 กิโลได้นะครับ ก็ไม่มีอันตรายอะไรนะครับ ก็ยัง เชื่อฟังควานอยู่นะครับ ก็ยังขี่มาได้นะครับ แต่อาการของการตกมันก็ยังไม่หายดีนะครับ ก็ยังมีมันไหลซึมๆออกตรงขมับนะครับ วันนี้จะพาพ่อใหญ่มาหาคู่นะครับวันวาเลนไทน์นะครับ ก็ มาที่วังทะลุนะครับ ก็มี สาวๆหลายเชือกอยู่นะครับ ที่รอพ่อใหญ่อยู่นะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่า วันนี้ช้างที่วังทะลุมากันกี่เชือกนะครับ รวมทั้งพ่อควานแม่ควานด้วยนะครับ ก็ มากันหลายท่านอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวัน 14 กุมภาด้วยนะครับ วัน วาเลนไทน์นะครับ ครับก็สามสาวดาวซิ่งก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ ละอองดาวนะครับ แม่ละอองดาวกับน้ำทิพย์ น้ำค้างนะครับ น้ำค้างคงคิดถึงพ่อใหญ่นะครับวันนี้ก็วันแห่งความรักนะครับ ก็เลย พาพ่อใหญ่มาหาสาวๆนะครับ น้ำค้างน่าจะคิดถึงพ่อใหญ่นะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่มาถึงก็หันหน้าหาแต่ มาหาแต่พ่อใหญ่นะครับ ก็บรรยากาศที่วังทะลุวันนี้นะครับ ก็ ช้างก็มากันหลายเชือกอยู่นะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า 30 กว่าเชือกนะครับ รวมทั้งพ่อควานแม่ควานก็หลาย ชีวิตกันอยู่นะครับนี่ครับ มาดูสาวๆกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดรูปหัวใจกันแล้วนะครับ ก็วันวาเลนไทน์วันนี้ครับ ก็ ติดรูปหัวใจนะครับ ติดรูปหัวใจให้ ช้าง
ได้การฟาดหุ่นดูฟุต
คุณยายก็ติดนะครับเนี่ยคุณยายก็ติดคุณยายก็มีความรักเหมือนกันนะครับ
ปัจจุบันมาท่าเจียงสิ จูไปมา ว่า และหาเจียงนานๆก็จะตัวมันยังไงวะ
ครับ
นายตลอด
นี่ก็สาวๆนะครับ
แล้วนายจาก็อ่อนหนู
แปะรูปหัวใจกันแล้วนะครับ คุณยายก็มีรูปหัวใจนะครับส่งให้
นะ
พ่อใหญ่นะครับคุณยายนี่ก็ เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่กันนะครับว่า จะมีอาการ ตื่นเต้นบ้างหรือเปล่านะครับเมื่อได้ จากสาวๆที่วังทะลุไปหลายวันอยู่ครับเป็น หลายอาทิตย์นะประมาณ2อาทิตย์ได้นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่2ที่3นะครับวันนี้ก็วันที่14แล้วนะครับ ก็มาดูพ่อใหญ่กันนะครับว่าจะมีอาการคลึกครื้นแบบไหนบ้างนะครับ เนี่ยครับพ่อใหญ่โอ้ เนี่ยครับอาการของพ่อใหญ่นะครับก็จะ ฟึดฟัดฟึดฟัดหน่อยนะครับเนื่องจากอาการตกมันแล้วก็มาเจอสาวๆหลายเชือกที่วังทะลุด้วยนะครับ หลังจาก กลับมาก็ น่าจะดีใจนะครับพ่อใหญ่ ด้วยมาเห็น สาวๆแล้วก็ เพื่อนๆช้างด้วยกันนะครับก็อาจจะดีใจครับ ก็ได้จากไป วังทะลุก็ ประมาณ2อาทิตย์ได้นะครับก็น่าจะ เหงาบ้างนะครับไปอยู่เชือกเดียวใน ป่านะครับเนื่องจากอาการตกมันเราต้อง พาไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับจากคนเพ่นพ่านนะครับ ก็ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็กลับมาแล้วนะครับ แต่อาการตกมันก็ยังไม่หายดีนะครับปกติก็ต้องตก 2-3 เดือนนะครับอันนี้แค่2อาทิตย์นะครับอาจ จะไม่เห็นสาวๆนะครับอาจจะไม่มีอาการแบบ คึกคืนบ้างนะครับอาจจะเหงาๆก็เลยอาการตกมันก็ไม่ค่อยไหลนะครับก็เลย อยากจะพามาเจอสาวๆที่วังทะลุนะครับเผื่อมันจะออกเร็วแล้วก็ เผื่อจะหายจากการตกมันเร็วขึ้นนะครับ วันนี้ก็ได้พามาหาสาวๆแล้วก็เป็นโอกาสดีนะครับเป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์แห่งความรักนะครับ ก็ มาดูพ่อใหญ่นะครับ ก็เมื่อกี้ได้สาดน้ำนะครับตักน้ำสาดให้พ่อใหญ่นะครับตัวก็ดำเมื่อมเลยนะครับ เนื่องจากอาการตกมันยังไม่หายดีนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าพาพ่อใหญ่ลงน้ำนะครับกลัวเขาจะโดนน้ำเย็นๆแล้วเขาจะ ดื้อนะครับก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ก็ต้องสาดน้ำเมื่อกี้ก็ได้เอาไปกินน้ำอยู่ครับกินน้ำที่ได้เอาลงอาบในน้ำนะครับ จะดมนะครับกลิ่น น้องดอนนี่นะครับก็มาอยู่แทนพ่อใหญ่ตรงนี้นะครับช่วงกลางคืนนะครับ เขาก็ได้กลิ่นของดอนนี่นะครับพ่อใหญ่เขาก็ดมหาแล้วก็ บวกกับเจอสาวๆ ที่วังทะลุหลายเชือกก็ อาการก็จะประมาณนี้นะครับจะไม่อยู่นิ่งนะครับจะ หันไปหันมาแล้วก็งวงเขาก็จะดมหากลิ่นนะครับเนื่องจากเจอ สาวๆเยอะนะครับ ไม่ว่าแต่สาวๆคุณยายก็มีหลายเชือกเหมือนกันนะครับที่นี่นะครับพ่อใหญ่ก็ อายุก็มากแล้วนะครับไม่ว่าแต่สาวๆนะครับคุณ ยายๆพ่อใหญ่ก็ชอบเช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูสาวๆนะครับเขาแปะรูปหัวใจเกือบจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ไปดูกันนะครับ เนี่ยครับทางนี้นะครับ อันนี้ก็มาดูสาวนะครับสาวไพลินนะครับชื่อน้องไพลินนะครับ ก็ควานฉุยก็ดูแลอยู่นะครับก็ได้ ติดรูปหัวใจไว้ที่ข้างหน้านะครับก็ สวยงามมากทีเดียวนะครับ ก็เราดูกันนะครับว่า ช้างเชือกไหนจะได้คู่กับตัวไหนนะครับวันนี้นะครับ เป็นสาวเป็นแซ่นะครับวันที่14 กุมภาพันธ์ก็ต้องแต่งตัวให้โดดเด่นหน่อยนะครับน้องไพลินนะครับ พอแปะสติกเกอร์รูปหัวใจเสร็จก็จะได้ ไปร่วมกิจกรรมที่ตรงข้างหน้าศาล ปู่วังทะลุนะครับไปรวมตัวกันที่นั่นนะครับ ก็มีกิจกรรม วันนี้ก็จัดกิจกรรมอีกนะครับ แต่พ่อใหญ่ไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับ เพราะว่า ยังมีอาการตกมันอยู่นะครับ ก็ยังไม่กล้าเข้าไปที่แถวแถวบริเวณฝั่งข้างหน้าของพ่อใหญ่ได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้ เพราะว่ามาเจอสาวๆที่วังทะลุก็หลายเชือกอาจจะคลึกคลื้นด้วยนะครับ นี่นะครับนี่ครับพ่อใหญ่ ก็มาดูอาการของพ่อใหญ่นะครับ ก็ยัง อาการดีใจอยู่นะครับ ที่มาเจอสาวๆเยอะๆนะครับ ที่วังทะลุนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กุมภานะครับ วันแห่งความรักนะครับ ผมก็ขออ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ ที่วังทะลุนะครับ ก็ขอให้ ทุกๆท่านทุกๆคน ก็สมหวังในความรักด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันแห่ง ความรักนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่าน สมหวังกับความรักนะครับ มีความสุขทุกๆท่านนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ ขอฝาก ติดตาม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ทางช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ก็ ขอ ขอบคุณครับ